ที่อาคารเสนาบันเทิงค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 เป็นประธานในการมอบเงินช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวทั้งที่อยู่ภายในและภายนอกค่ายเมงรายมหาราชที่ประสบอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมารวมจำนวน 385 ครอบครัวซึ่งเงินช่วยเหลือที่มอบให้กับครอบครัวกำลังพลในครั้งนี้นะคะได้รับงบประมาณจากพลเอกเจริญชัยหินเทาอดีตผู้บัญชาการทหารบกโดยในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้ไปตรวจเยี่ยมพร้อมทั้งติดตามการปฏิบัติงานของกำลังพลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยซึ่งนอกจากพี่น้องประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนแล้วนะคะกำลังพลเองเนี่ยและก็ครอบครัวก็ประสบอุทกภัยด้วยเช่นเดียวกันท่านจึงมอบงบประมาณเพื่อนำมาใช้ช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวให้ได้มีพลังใจในการทำงานโดยฝากให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกท่านปัจจุบันนำงบประมาณไปมอบให้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 เพื่อดำเนินการส่งมอบต่อให้กับกำลังพลที่ประสบอุทกภัยพร้อมกับฝากความขอบคุณไปยังกำลังพลทุกนายค่ะในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจทำความดีเพื่อส่วนรวมและขอให้รักษาความดีนี้สืบต่อไป และนอกจากนี้นะคะพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 ยังได้ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลค่ะที่ปฏิบัติหน้าที่ในการฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยพร้อมทั้งติดตามความคืบหน้าในการปฏิบัติงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยที่บ้านไม้ลุงขนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย พร้อมกันนี้นะคะยังได้นำกำลังพลสนับสนุนการปฏิบัติงานของทางเทศบาลตำบลเวียงพางคำและเทศบาลตำบลแม่สายในการบรรจุถุงบิ๊กแบ็กเสริมคันดินบริเวณจุดรอยรั่วและจุดต่างๆบริเวณแม่น้ำสายสร้างความแข็งแรงให้กับแนวกั้นน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำจากแม่น้ำสายทะลักเข้าท่วมในชุมชนอีกแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะยังพบว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำสายยังคงทรงตัวค่ะและยังมีปริมาณน้ำทะลักเข้ามาในพื้นที่จึงต้องใช้การอุดรอยรั่วต่างๆเป็นการด่วนทีเดียวค่ะ